นี่เป็นอาคารอะไรรู้ไหม เป็นพระองค์แรกของประเทศไทยที่สร้างอาคารคัดแยกขยะใหญ่ถึง50 ล้านบาท แต่ปีแล้วนี่มันทำเงินได้79 ล้าน เป็นพระองค์แรกที่คิดประกาศรับของเหลือใช้ รับแม้กระทั่งรองเท้าข้างเดียวก็เอาวันนี้หายข้างวันนู้นหายข้างมาเจอกันที่วัดเบอร์เดียวกันพอดี ปีแล้วนี่ขายรองเท้าได้600,000นี่ ที่วัดผมมีจะเน้นซื้อ เครื่องมือใช้สอย เครื่องมือใช้สวยไม่เอา เครื่องบินเจ็ตรถไมบัคแบบเน้นคำนี้ไม่เอา ตอนนี้ที่วัดมีเท่าไหร่แมคโคร16 17ครับ ทั้งแขนยาวแขนสั้น แล้วก็ซื้อเครื่องปั่นกิ่งไม้ทำปุ๋ย นี่สาขากบิน ที่ตรงเนี้ย ใครเข้าไปยัง ยังนึกอยากจะชวนอาจารย์แต่ว่าไปลองจัดปริวาสที่นั่นดูสักปี สักรอบ ตอนนี้ก็เป็นธรรมชาติสวยมีน้ำมีบึง เนี่ย นี่สาขาจันทบุรีกบินนี่เนื้อที่450 ไร่นี่จันทบุรี400 ไร่ นี่สาขาระยอง 80-90 ไร่ นี่สาขาตากอำเภอพบพระชายแดนพม่า500 ไร่ นี่สาขากาญจนบุรี ประมาณ 60-70 ไร่ นี่สาขาบุรีรัมย์ นี่ก็ประมาณ400 ไร่ นี่สาขาสุราษฎร์ นี่สาขาอยุธยา เอาฝากไว้ที่นี่ก็ได้ ก็ ทำช่วยคนตอนนี้เลี้ยงคนไว้ 1,400 คน ก็ต้องไปเยี่ยมไปดูเขา เสร็จจากที่นี่ มาที่นี่นอน2 คืน เมื่อคืนนี้ก็คืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปเทศที่ฉะเชิงเทราเสร็จก็จะไปสาขาจันทบุรี เสร็จก็จะไปตากอะไรเงี้ย เวียนกันไปแล้วก็อยู่จำพรรษาตอนนั้นไม่ได้เป็นเจ้าวาดเนี่ยถึงได้ทำพวกนี้ได้ไง ผมไม่ได้เป็นเจ้าวาดมันก็เดินทางไปหาทำอะไรต่ออะไรช่วยคนไป พัฒนาเผยแพร่สงเคราะห์ไป ครับแค่นี้